สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับวันนี้ไม่ได้เข้าครัวเหมือนเดิมครับ ก็จะพามารดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมครับ ดอกไม้ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีครับผม ต้นขี้เหล็ก เดี๋ยววันนี้จะขึ้นตัดต้นขี้เหล็กอีกนะครับวันนี้ ครับ มาแล้วครับเครื่องบินครับ นี่ครับเครื่องบินที่มันบินผ่านบ้านออฟครับ กำลังขึ้นไลน์นี่ก็ <laughs> นี่แหละครับเครื่องบินนี่แหละครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่ฮะ ทุก5 นาทีเลยครับผม <laughs> จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวพามารดน้ำต้นไม้ด้วยกันครับผม บรรยากาศเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กันครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ต้นดอกมะลินะครับเนี่ย อันนี้ต้นขี้เหล็กนะครับตัดออกไปอีกต้นหนึ่ง ช้อนเงิน ช้อนทองนะครับมี3ต้นนะครับ ลดไปเรื่อยๆ ลำไยครับ ต้นลำไย ลำไยกิ่งตอนนะครับ ลดให้หน่อยครับ ว่างๆเราก็ชำไว้ มีหลายต้นนะครับที่ผมชำไว้ครับ อันนี้เป็นฝาพัดลมเก่าๆนะเนี่ยฝาพัดลมเก่าๆ เราก็มาทำ ครับสวยงามได้ครับ ว่านหางจระเข้นะครับ นั่นนะครับปีของงานครับ เศรษฐีวิลสัน กำลังงามนะครับเศรษฐีวิลสันที่ผมเอาเข้ามาในร่มครับ อันนี้ก็เป็นต้นลำไยผมนะครับ ต้นลำไย ยังไม่เป็นลูกเลยครับ 7-8 ปีแล้วฮะ รดน้ำ ไม่ได้เข้าครัวก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ซ้อนเงินซ้อนทองครับ มะละกอครับ นี่ครับมีต้นหนึ่งครับทุกคน ซ้อนเงินซ้อนทอง มะนาวครับ น้ำดอกไม้ครับนี่น้ำดอกไม้ กำลังออก ติดลูกนะครับน้ำดอกไม้ ครับมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ผมจะเอาน้ำรด ใบกะเพรา ต้นมะกรูด นี่ผักแป้นผมนะครับนี่ ผักแป้นที่ผมปลูกไว้ ผักแป้นงามๆมานี่ อันนี้ก็ต้นชูรสนะฮะคะน้าเม็กซิโกที่ผมเคยลงตลอดเลยนะฮะ มันยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันช่วงหน้าฝนมันจะงามมากครับ ผัดน้ำมันหอยหรือว่าลวกครับผม มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ นี่ครับโกดังผมครับ ฟืนนะครับฟืน ไว้หุงต้มนะครับ ต้นกล้วยครับ ว่านไฟ นี่ก็คือน้ำหมักนะครับ น้ำหมักที่เราไว้ใช้ไว้ ใส่ นี่ครับน้ำหมัก มีต้นข่าด้วยนะครับ ต้นมะม่วง ครับ ปลูกไว้กินนะครับผม อันนี้กล้วยไว้สำหรับกินหยวกนะครับทุกคน กินหยวกนะฮะ นี่ครับหยวกมันจะแกงใส่อะไรก็ได้ครับอร่อยมาก งามมาก อันนี้ก็ต้นเชอรี่นะครับ ต้นเชอรี่ มะนาว ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ครับ เปลือกหนา นี่ครับเป็นของงาน ที่เห็นกันบ่อยๆนะครับ งามจนล้มเลยนะครับเนี่ย งามมากครับผมงามจนล้มเลยนะครับ ต้มกินนะครับทุกคน ครับทุกคนขนุนครับ ขนุนอันนี้ก็คือต้นหมากนะครับ อันนี้คือต้นหมาก นี่ครับต้นชูรสนะครับต้นชูรส นี่ขนุนครับ หมากมันนี่กินได้นะครับผม หมากมันนี่กินได้ นี่คือใบย่านางของผมครับ อันนี้คือใบย่านาง นี่ครับทุกคนงามนะครับใบย่านาง อันนี้คือพระเอกของงานอีกครับผม ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไรครับ นี่แหละครับ สมุนไพรไทยครับ กระท่อมนะครับเนี่ย ก้านแดงด้วยนะครับ กำลังงามครับ งามมาก นี่ก็จะเป็นนะครับทุกคนรู้ไหมครับคืออะไร นะครับ อันนี้ก็คือตะลินปิงนะครับ มันยังไม่ได้เป็นลูกเท่าไหร่ครับ อันนั้นก็เป็นไปรอบนึงแล้ว เพิ่งจะเป็นลูกปีแรก ตะลินปิง ครับ อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ บ้านผมค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมชอบ ปลูก พืชที่กินได้ครับ นี่ครับอันนี้ต้นขนุนนะครับ ต้นขนุน เนี่ยทุกคนเราเปลือกไข่เปลือกไข่ที่เรากินแล้วห้ามทิ้งนะครับเอามาเป็นปุ๋ยได้ครับ เปลือกไข่นะครับ ใส่แล้วก็ยังงามมากครับ นี่ยางรถยนต์เราก็มาทำอย่างนี้ได้นะครับ พอปาดแล้วก็มาทำเป็นกระถางได้นะครับทุกคน นี่ก็ต้นมะกรูดนะฮะ นี่ทุกคนอันนี้ก็ ก้านแดงอีกต้นนะครับกระท่อม นี่ครับ น้ำหอม น้ำหอม ก็ปลูกผักอะไรที่มันกินได้นะครับผมไม่ได้เน้นอะไรมากมาย ผมเข้าครัวที่ผมเข้าครัวผมก็จะมาเอาขาวไป พืชผักสมุนไพรที่ผม ปลูกที่ผมเนี่ยซื้อแค่พวกหมูพวกไก่พวกอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำ วัตถุดิบเราก็มาจากบ้านเรานะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อ ครับก็จะประมาณนี้ ครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ได้ครอบครัวก็ เป็นการรดน้ำต้นไม้นะครับผม มีพืชผักสมุนไพรนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม